ได้มารับเครื่องสักการะบวงสรวงจากครอบครัวสวนสมานมีประโยชน์ ซึ่งได้มาขอพึ่งพาบารมี พึ่งพาใบบุญ จนกระทั่งมีผลิตผล ไม่ว่าจะเป็นผลหมากรากไม้ ต้นหญ้าเขียวขจี
อยากมีส่วนร่วม
และเมื่อท่านได้รับแล้วขอท่านได้อำนวยอวยพรให้ผลิตผล มากมาย รสชาติเป็นที่ประทับจิตประทับใจให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาขอให้ผู้ทำไร่ทำสวนอยู่ที่นี่มีสุขภาพแข็งแรงมีอายุมั่นขวัญยืนแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเป็นที่เคารพรักของมนุษย์และเทวดา ใครเห็นก็ให้ปรารถนาใครเห็นให้เคารพนับถือเป็นที่เลื่องลือขอให้สืบสานงานพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ใดที่บ่ให้ได้อยู่ได้กินเออไปว่างไว้ทั้งสี่
เอาไปว่างไว้พุ่นเนาะ
ว่างบอกฝากแม่ธรณีไปข้างนอกภูเขามา
ไปทั้งคุณฝากแม่ธรณีไปฝากแม่
นี่เด้อผู้ใดที่บ่ได้บอกบ่ได้เชิญอาจสิกล่าวบ่ถึงบ่บ่ฮอดชื่อหรือว่าน้ำกะ มากินมาอยากเด้อนี่ผู้ที่น้อยสิว่าบ่ได้ อันแนมหน้าได้ว่าบ่ได้กินได้อยากได้ว่าสิเข้ามาบ่ได้ได้ตอนนี้ก็เปิดสวนเด้อนี่เด้อขอให้อ่าเจ้าที่เจ้าทานปู่ย่าตายายอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณบริเวณนี้ก็ขอให้มากินมาอยากเด้อนี่บ่อึดว่าอยากแนวกินนี่เด้อ นี่นี่ครับเด้อมา มากินมาอยากเด้อนี่เด้อ
สวัสดีค่ะเพนดรเพ็ญศรีสารีบุตรนะคะเลขานุการสภาวัฒนธรรมอำเภอขุนหาญประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอดีตเป็นข้าราชการเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเชี่ยวชาญที่หนองบัวเรียนนะคะวันนี้ที่สวนทุเรียนของคุณสมานคุณประโยชน์ ได้เชิญมาได้เชิญมาเพื่อร่วมทำพิธีหนึ่งซึ่งเป็นความเชื่อของคนบ้านเรานะเชื่อว่าเมื่อเราได้ผลผลิตอุดมสมบูรณ์แล้วก็จะมีความคิดอย่างหนึ่งคือสำนึกในความกตัญญูก็จะเป็นพิธีเซ่นบวงสรวงซึ่งเจ้าของสวนได้เหมือนบนบานไว้ว่าถ้าสวนนี้ได้ผลิตผลมากกว่าล้านแล้วก็มีผลิตผลตามเป้าหมายจะบวงสรวงด้วยเครื่องบัตรพลีซึ่งจะมีหัวหมูซึ่งเขาจะใช้หัวหมูแล้วก็มีเท้าสี่เท้ามีหางมีหูมีอุปกรณ์เนี่ยเขาเรียกว่าหมูหนึ่งชุดหรือหนึ่งตัวเขาก็บนว่าว่าเป็นห้าเพราะเลขห้าเป็นเลขของเศรษฐีเพราะฉะนั้นก็เลยมาทำบวงสรวงกับให้แม่ธรณีให้เจ้าที่เจ้าทางเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของสวนอันที่สองก็เพื่อแสดงความเคารพนับถือต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านชุมชนอันที่สามก็เพื่อสร้างความสามัคคีก็คือหลังจากที่บวงสรวงสิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่เราเชื่อว่ามันมีจริง เป็นผู้ที่ดลบันดาลให้ผลผลิตต่างๆนี้อุดมสมบูรณ์ แล้วส่วนประกอบก็คือก็ได้ความสามัคคีก็คือได้นำอาหารการกินเหล่านี้มาแบ่งปันสู่กันกินในหมู่บ้านในชุมชนซึ่งเจ้าของก็จะไม่หวงก็จะไม่ เอาไว้เพื่อกินคนเดียวก็เรียกว่าเป็นสังคมแห่งการแบ่งปันซึ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านเราก็คืออันที่หนึ่งคือมีความเคารพนับถือซึ่งกันและกันเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันที่สองคือมีความสมัครสมานสามัคคีและประการสุดท้ายสำคัญมากเขาจะเอาดวงปัญญาจากทุกคนนะมารวมกันเป็นหนึ่งเพื่อใช้ใน การดูแลบ้านเมืองอย่างพอเพียงตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงวันนี้ก็ในฐานะที่เป็นผู้ที่เคยเป็นคุณครูที่สอนลูกเขาแล้วก็เคยเป็นผู้ที่ทำเรื่องวัฒนธรรม ก็จึงเต็มใจและยินดีที่จะมาร่วมพิธี แล้วก็พยายามที่จะให้เป็น รากวัฒนธรรมบวกกับยุคสมัยใหม่ให้สอดคล้องเป็นงานที่กระชับรัดกุมแล้วก็ พัฒนาในเรื่องของจิตวิญญาณให้สูงขึ้นค่ะ ขอบคุณมากที่ได้มาร่วมกิจกรรมดีๆของหมู่บ้านที่ชุมชนบ้านตะเอกที่เขื่อนห้วยตะจูสวนทุเรียนของคุณ สมานในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้เจ้าภาพจง
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง
นี่แหละนี่แหละ
คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ รินรินเข้าไปรินเข้าไปเอารินเข้าไปให้มันครบครบคนครบครัน รินหัวใจมาให้กันดื่มดวงใจของกันและกันดื่มให้ความสัมพันธ์ยืดยาวขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้เงิน คิดทองให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญชัยโย พูดแล้ว
ไทยดีกันผูกพันแน่นหนามาถึงเรือนมาเยือนถึง
มาแล้วจบแล้ว
กินด้วยกันสักมื้อ
ว่าไปอีกว่าไปเรื่อย
มี
แต่นักร้องนำว่าไปอีกว่าไปอีกว่าอีกเอาอีกเอาอีก
อันคาริคาริโซได้ใบประกาศได้รุ่นแรกนี่สมัยใดเด้อหัวหน้าใหญ่ใต้แล้วเนาะซอจอสมัยน่ะ
สมัยเก่าคือสมัยอ่อนว่องจียาย
สาธุตาเอ้ยยายเอ้ยกินเด้อปีหน้าให้ได้หลายกว่านี้
ได้หลายกว่านี้
ลูกเป้าล้านสองล้านเลยปีหน้า
มือลาบได้มื้อนี้
มื้อนี้โชคมือลาบมาลามาลูกหลานมาหมดทั่วทิศทั่วแดน มาเซ็นให้เจ้ากิน นะคะมื้อนี้มื้อร่ำมื้อรวยนะคะตกเป็นล้านเลยทีนี่เขาได้อ่าสาธุสาธุรักสมรักษาไอ้สมานให้อยู่ดีมีแห้งให้มีแห้งเฮ็ดปีหน้า ได้เซ็นให้กินอีก ปีหน้าให้ได้หลายปีหน้าให้ได้หลายๆค่ะ เบิ่งที่หลังเงิน เป็นกระเป๋านี่ เอาเด้อตาเอ้ยยายเอ้ย
บอกคนเด้อว่า